วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาเที่ยวอำเภออำเภอหนึ่งครับในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นอำเภอเล็กๆนะครับผมนั่นคืออำเภอ
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
อำเภอบึงสามพันเป็นอำเภอเล็กๆนะครับเอ่อซึ่งหลายคนคิดว่ามันเป็นทางผ่านที่จะไปเขาค้อหรือน้ำหนาวหรือจะไปในตัวเมืองนะครับแต่อำเภอเนี้ยเป็นอำเภอเล็กๆก็จริงแต่ว่า เออมันเป็นอำเภอที่น่าสนใจ อำเภออำเภอหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมวันนี้เราพาทุกคนไปเที่ยววัดนะครับ
Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space.
วันแรกที่เราจะพาทุกคนมาเที่ยวนะครับคือวัดบึงสามพันล่างนะครับเป็นวัดที่ติดกับบึงขนาดใหญ่นะครับมีเนื้อที่กว้างใหญ่และยาว หลายกิโลมากนะครับเป็นวัดที่เป็นวัดที่ประดิษฐานหลวงพ่อบึงสามพัน นะครับ
We're climbing, we're soaring, a thousand views.
ประวัติอำเภอบึงสามพันนะครับเดิมอำเภอบึงสามพันเนี่ยมีชื่อเดิมว่า ซับสมอทอดนะครับเนื่องจากในบึงนี้ครับมีต้นสมอที่ทอดยาวลงไปในน้ำเป็นจำนวนมากนะครับเออเลยเรียกว่าซับสมอทอดต่อมาครับได้เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอบึงสามพันเพราะว่าในบึงนี้มีจระเข้เป็นพันๆตัวนะครับเออเมื่อตอนที่จอมพลป.จะเปลี่ยนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็น เมืองหลวงนะครับเขาได้มาสำรวจนะครับได้เจอจระเข้เป็นจำนวนมากนะครับเลยต้องเปลี่ยนชื่อจากซับสมอทอดเป็นบึงสามพัน ก็ประมาณนี้นะครับที่รู้คร่าวๆ ประวัติอำเภอบึงสามพันนะครับเดิมอำเภอบึงสามพันเนี่ยมีชื่อเดิมว่า ซับสมอทอดนะครับเนื่องจากในบึงนี้ครับมีต้นสมอที่ทอดยาวลงไปในน้ำเป็นจำนวนมากนะครับเออเลยเรียกว่าซับสมอทอดต่อมาครับได้เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอบึงสามพันเพราะว่าในบึงนี้มีจระเข้เป็นพันๆตัวนะครับเออเมื่อตอนที่จอมพลป.จะเปลี่ยนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็น เมืองหลวงนะครับเขาได้มาสำรวจนะครับได้เจอจระเข้เป็นจำนวนมากนะครับเลยต้องเปลี่ยนชื่อจากซับสมอทอดเป็นบึงสามพัน ก็ประมาณนี้นะครับที่รู้คร่าวๆ อ่าและส่วนของวัดนะครับ วัดบึงสามพันล่างเนี่ยเป็นวัดที่สวยงามนะครับ ซึ่งมีโบสถ์ที่ค่อนข้างสวยงามโบสถ์เนี้ยเอ่อสร้างเสร็จ เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ เป็นโบสถ์ที่ใช้เวลาการสร้างค่อนข้างนานนะครับ เพราะว่าผมมาเริ่มสร้างตั้งแต่ผมยัง ยังเด็กๆอะครับผมโอ้โหแล้วก็วัดเนี้ยเป็นวัดที่สวยงามนะครับ มียักษ์ ยืนอยู่เฝ้าหน้าโบสถ์นะครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับเอ่อนอกจากวัดแล้วทิวทัศน์แถวๆรอบ วัดนี้ก็สวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ไหนก็ติดตามนะครับ และแล้วเราก็พาทุกคน มาอยู่ในที่ลึกลับ น่ากลัววังเวง ณป่าแห่งหนึ่ง ที่ไม่มีผู้คนเลย โอเคครับ ตอนนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยววัดนะครับ วัดนี้มีลิงเยอะนะครับ ผมมีลิงที่เราทุกคนมาให้อาหารกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปให้อาหารลิงครับ วัดนี้นะครับเป็นวัดที่อยู่ไม่ไกลจากเอ่อในตัว เมืองมากนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ห้า โลประมาณนี้นะครับผม แต่ผมมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เลยไม่รู้จักทางเข้าเท่าไหร่ พอดีเห็นคนเข้ามาครับเราเลยเข้ามาตามครับ เราไม่รู้ว่าในวัดนี้มันมีอะไรนะครับ อ่าเราก็เดินเอ่อเห็นคนเข้ามาแล้วก็ตามเข้ามานะครับ ในวัดนี้เงียบมากนะครับ ผมไม่รู้ว่ามีพระอยู่หรือเปล่าครับ แต่ที่แน่ๆมีคนจะมาให้อาหารลิงแล้วครับ นี่ครับเขามีรถคันหนึ่งนะครับ ถือกล้วยมาที่จะให้อาหารลิงเราไป ดูเขาให้อาหารลิงกันครับผม มีลิง ออกลูกใหม่เป็นจำนวนเยอะมากนะครับ เป็นจำนวนเยอะจริงๆครับ ตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยนะครับ มาให้อาหารกันนะครับ เอ่อ ที่วัดแห่งนี้มันอยู่ไม่ไกลจาก ในตัวเมืองมากเท่าไหร่ครับ สามสี่ โลเองครับ มาให้อาหารกันได้นะครับ เอ่อ ลิงน่ารักครับ ลิงไม่ดุร้ายนะครับ มาให้อาหารกันได้ ตัวเล็กน่ารักมากครับ
มาก็เดี๋ยวชานิดนึง เร็วเร็วเร็วกล้วยหมดแล้ว
เราจะพาทุกคนไปอีกวัดหนึ่งครับ วัดเนี้ยซึ่งเป็นวัดอยู่หลังหลังหลังตลาดนะครับ หลังในเมืองนะครับ ซึ่งวัดเนี้ยสมัยเด็กๆเนี่ยผมเคยมาครั้งหนึ่ง ตอนนี้ไม่รู้วัดเป็นไงบ้าง วัดเนี้ยเป็นวัดที่ต้องอยู่เป็นเนินเขานะครับ แต่เนินเขาไม่สูงมากนะครับ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูครับ ผมเห็น บันไดแล้วผมไม่ขึ้นดีกว่าครับผม ผมหยุดอยู่แค่ตรงนี้ดีกว่านะครับผม เอ่อ วันนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดใช้กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยครับผม วันนี้บ๊ายบาย
Still and silent, calm before the storm. Gold and diamond, jewels behind the throne. Into the night, out of the dark, take to the sky, chasing the stars. All that we said, all that we are, waiting to fly. This is the start. Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious.